ก็จังเพื่อนก่อนกับนี่เพิ่นก็ถวายของกัน
ต้นผ้าป่าสามัคคี ต้นผ้าป่าพี่น้อง ผ้าป่าสงกรานต์ ผ้าป่ามหาสงกรานต์สร้างโรงครัว นี่เป็นต้นใหญ่บวก
ผ้าป่าเฮาจั่งมาแห่ทีหลังค่ะ
นี่ผ้าป่าบวกตั้งต้นใหญ่ เบิ่งกันนะ ปัจจัย นี่ใบหยังนี่ ใบเทิงๆ นะ
ผู้เฒ่าเพิ่นสิเอาไปแต่งผ้า
<laughs> ใบเทิงๆ งามๆ บ่หลายใบอยู่
27,000
เฉพาะต้นนี้นะครับ ต้นผ้าป่าเป็นต้นร่วม ต้นใหญ่นะครับ ก็เป็นวันที่ 15 ครับพี่น้อง วันที่ 15 เป็นวันที่ 3 ของมหาสงกรานต์ปีนี้นะครับ ที่บ้านป่าเลา อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ยามมื้อเช้า ตอนเช้านี่ทางบ้านเมืองนะครับ ทางคณะญาติคณะศรัทธาบ้านป่าเลาเพิ่นจะออกไปทางวัดก่อนไปสรงดูกนะครับ ไปสรงกระดูกแก่บรรพบุรุษหรือผู้วายชนม์ต่างๆ ช่วงตอนบ่ายสิมาสรงน้ำผู้เฒ่าติ น้ำผู้สูงอายุที่ศาลากลางหมู่บ้านนี่บ่ นะครับ ช่วงภาคค่ำก็คงจะได้แห่ผ้าป่าไปร่วมกัน มีอยู่หลายหมวดหลายต้นครับ มีหกหมวดหกต้นนำกันนะครับ มาร่วมกัน ช่วงนี้ก็กำลังสิเตรียมการ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณใกล้สิเพลเนาะ ทางแม่ออกแม่บ้านก็สิเตรียมตัวไปเพล บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ เมื่อคืนนี่มีฝนตก ฝนตกติดต่อออยกันมา ฝนตกออยมาหลายมื้อแล้ว 2-3 วันติดต่อกัน แต่บ่แฮงบ่หนักนะครับ บรรยากาศถือว่าดีเลยครับ ช่วงนี้เพิ่นจะออกไปวัดนะครับ ออกไปวัด ทางแม่บ้านแม่ซองมา ทางครอบครัวก็สิไปวัด
นี่แหละ
เตรียมตัวออกไปวัด
ฝรั่งค่ะ
ก็จะไปส่งดูก ไปส่งดูก
นี่บ่ นี่บ่ เส้นอันไปหมดเลยบ่
เป็นผ้ารวมๆ กันนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังจะเตรียมการเตรียมหยังออกไป
หกจาน
ไอ้ PM เต 100 กว่าอยู่ดอกพี่น้องก็ได้ มื้อนี้ก็ได้ สิว่าบ่ อันนั้นก็ 100 ปลายอยู่ 109 นะครับ ที่เชียงราย เป็นอันตรายต่อสุขภาพอยู่ แต่ว่าบ่ร้ายแรงปาน 2-3 วันที่ผ่านมา หลังจากฝนตก ฝนตกติดต่อกัน เมื่อคืนนี้ก็ตก คืนวานก็ตก คืนก่อนก็ตก ตกมาติดต่อกันมาแล้ว แต่เมื่อคืนบ่แฮง
ดวงดีให้ได้ไปดวงดีวะล่ะ เอาถอยรถออกให้มึงก่อนบ่ นั่นน่ะ มึงเสียรถไหน
บ่ได้เสื้อลายงามแต่
งามบ่พ่อ
ส่งคือบ่งามบ่
เอามันก็สิไปได้ นี่ให้พี่นี่ไปส่ง ไปส่งเขาเนี่ยนะ
ไป
ซ่อนลงไปส่งเขาเจ้าบ้านนะ วัดนี่
เขียว โอ้ย โทษเด้อ สุนัขมันชื่อว่าจั่งซี้ สิไปขาน บรรยากาศทั่วไปพี่น้อง
เอ้ย เขาสิไปอยู่ศาลา
เพราะว่าแม่ใหญ่มาไปแต่นั่นน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเฮียนทำอยู่บ่ล่ะ ที่นั่นเห็นรถขึ้นมา
สิไปสงบวก ไม่ใช่ผ้ากับสงบวกอันอยู่วัด
โอ้ย ผ้ามันมีอยู่บ่
นี่เลย เอามาไว้นี่
ครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะพี่น้อง ในช่วงนี้ก็เดี๋ยวสิถ่ายต่อแล้วก็จะค่อยตัดต่อนะครับ
ผู้ใดฮักไผก็เฮ็ดให้กัน
ก็เบิดกระซ้ำนี่แหละเนาะ
เป็นหน้าที่
เออ ของเก่าได้อพี่น้อง แสดงว่าสงกรานต์นี่ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ สร้างส่วนกันนะครับ นะครับ ก็มีโรงทานของแม่จันแดง พระวุฒิ พร้อมนะครับ พร้อมต้อนรับพี่น้องอยู่ที่วัดนะครับ มีขนม มีขนมจีน มีเป็นเส้นพร้อมนะครับ มาต้อนรับเป็นครัวทานพี่น้องที่มาร่วมมาทำบุญ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 15 เป็นมื้อที่ 3 ของวันสงกรานต์ จะมีการสรงดูกตอนเช้านะครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวไปก็ไปมองบ่เห็นดอกไม้ต้นหนึ่งต้นหยังก่อน
เดี๋ยวออกมาก่อน
นะครับ ก็มีแขกเหรื่อมากันหลาย มาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย หลายหน้าหลายตา ครับ หลังจากไอ้นั่นแล้วก็เชิญเด้อครับเด้อ มาเอาขนม รับประทานขนมจีน ขนมนี่นำแม่ไอ้จันแดงนะครับ นะครับ ก็สิเข้าถ่ายบรรยากาศทางใน นี่ต้นหยังก่อ ต้นหยังก่อเพิ่นเอิ้น สาระหยังก่อ ต้นสาระ ต้นไร้สาระ หมากกินได้บ่นอนี่ กินได้อยู่ หังบ่แซ่บ เผลอเบื่อ <laughs> เพิ่นเอามาแต่ไสก็มาแต่ประเทศอินเดียว่าซั่นบ่ นะครับ ก็เบิ่งบรรยากาศทางในศาลานะครับเนาะ ศาลาก็มีบรรยากาศแขกเหรื่อ มากันหลาย คาดการณ์ว่าหลายพอสมควรในศาลา ศาลาเดิม ศาลาเก่า วัดป่าเลานะครับ ครับ บรรยากาศทั่วไป อันนี้เป็นโบสถ์นะครับ เดี๋ยวนี้ทำการอยู่ศาลา เดี๋ยวสิขอข้ามไปถ่ายข้างหน้าให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่เป็นโบสถ์ของป่าเลานะครับ ซึ่งฉลองไปเมื่อปี 61 แล้วนะครับ มาทางด้านนี้นะครับ พี่น้องเห็นว่ามีช่องว่างไปถ่ายทำ
บ่เป็นหยัง อยู่ในบ้านบ่ตอบ
มื้อนี้ถือว่ามาร่วมกันหลายๆ สายหลายๆ ญาติมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย จากไสก็มากัน คนกันหลาย เทิงไทบ้านไทช่อง ได้ไปสรงดูกบรรพบุรุษนะครับ ช่วงนี้อยู่ช่วงภาคเช้าอยู่พี่น้อง หาผู้มีญาติโกโหติกาไปนี่นะครับ เรื่องแม่เพนแม่ออกก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาหลายครับ เป็นภาพ เป็นรูปภาพที่สวย สวยงาม พร้อมฉันเพลแล้วก็คงสิได้ทำพิธีสวด แล้วก็สรงดูกอนุโมทนา ให้เป็นการเกิดกุศลต่อไป ทำบรรยากาศทั่วไปครับ
ซื้อกัน 3 กิโลนึง
บรรยากาศทั่วไปนะครับ บรรยากาศทั่วไปที่ศาลามาร่วมกันที่ศาลาหมู่บ้าน ศาลาวัดนะครับ วัดป่าเลา เดี๋ยวช่วงนี้พิธียังบ่ทันเริ่ม เวลาก็ยังบ่ทันถึงเวลา พระสงฆ์ก็ยังบ่ทันลงมา เดี๋ยวผมสิพาไปเลาะเบิ่งรอบโบสถ์ก่อนพี่น้อง ที่โบสถ์วัดป่าเลานะครับ บรรยากาศทางด้านข้างๆ นะครับ บรรยากาศทั่วไปอยู่ทางด้านข้างๆ ของโบสถ์ ด้านข้างด้านทิศเหนือ โอ้ บูชาดูกว่าซั่นนี่บ่ นี่โบสถ์ โบสถ์ที่วัดป่าเลานะครับ วัดบ้านป่าเลานะครับ บ่แม่นวัดป่าเด้ วัดบ้าน วัดของบ้านป่าเลา ว่าซะยังไง บรรยากาศทั่วไปรอบนอก